เรารักนักเลิศทุกคนเลย ฮะว่าสิเป็นตะกินบ่หรือบ่ อ่า หัวบักไง อืมปะ อืม อากาศทักทายสบายดีคนยินดีเข้าสู่ส่องบอลเงินวิถีชาวบ้านเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคนก็ถือบรรยากาศเช้าๆมื้อนี้เฮาก็สิมาอ่อมหอยทุกคนหอยก็หอยจูบนะ อ่าก็ถือว่า แม่บ้านเฮาไปงมเมื่อวานนี่ทุกคนเลยนี่มีแต่หน่วยบักใหญ่บักใหญ่นะ เด้ ตัวนี้ยังบ่ทันตัดก้นมันทุกคนนะตัวนี้ตัดแล้วแหละเฮาก็สิมาออมใส่ผักนางเลิศทุกคนเอ้ยนี่ๆๆๆโอ้ ถือว่าบรรยากาศตอนเช้าผักนางเลิศงามๆนะนะ ไปมาเบิ่งนำกันทุกคนว่าสิเป็นได้กินหรือบ่ก็ถือว่าวิธีการแบบบ้านๆนะไป มีแต่หน่วยบักใหญ่ อืมมีแต่หน่วยใหญ่ๆนะทุกคน ก็คือหอยโจบนะแม่บ้านไปงมเมื่อวานเนี่ย อืม อืม อ้าวก็ยังบ่หมดทุกคน เฮาก็ บ่ได้หยุดได้ถือเฮาต่อยกดมันออกนี่เอาผ้าต่อยกดมันออก สบายมันจบง่ายทุกคนเอ้ย <laughs> นี่ยังหลายอยู่ยังบ่หมดแต่ก็สิออมหลายๆเลยบัดนี้เอากินแบบเต็มที่ทุกคนก็ถือว่าหอยที่ยังก็ยังหลายเติบนะ ก็สิเอาไว้กิน ตอนใหม่ไว้ซะนี่ แล้วก็ตัวนี้นี่โตแล้วนะนี่ นี่ ก็สิออมถือว่าซำนี้พอนะ ไป <laughs> ไปมาเริ่มล้างกันเลยทุกคนอ่าเพื่อยามมันยะดินนะเอามาล้างทำความสะอาดกัน แล้วเราก็ชิมาต้ม อันนี้หน่อไม้นะทุกคนหน่อบ้งนะ คือถือต้มเรียบร้อยนะถือว่าพร้อมเสิร์ฟนะว่าใช่ ก็ชีก้อยแจวมุกปิกได้กินกับคือถือว่าแม่บ้านเพิ่นไปหาเมื่อวานเนี่ยทุกคนเออ มีแต่ยอดพอดีกินโลด ถือว่ายามเนื้อหน่อไม้ก็อยากหลายนะทุกคนนะ ถือว่าอาหารตามฤดู มัด อ่ะคน
Nè, không phải này, mình này, rồi rồi nè. Ờ nè, phải được đó nè, phải được đi ra bảo cho về nè. Đạp đó. Hay lại đây đây anh. Mình nó
ก็มาเอาหัวชิไข่ <laughs> อยู่ทางหลังเฮือนนะทุกคน นะหัวชิไข่กับมดหมูเห็ดทุกคนเออปลูกอยู่นอก ปลูกอยู่นอกสวนทางในนี่เป็นคอกไก่ใช่ไหมเนี่ย ไก่สีหาเด็บเอา สำนี่ละทุกคนนะ แต่ว่าอยู่หน้าปลูกลายอยู่ อันนี้ต้นมะนาวได้นี่มังโอ้ยตกใจบ่งก็เล่นทุกคนเอ้ยมันมาตอนใด นี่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  โอ้ย อืมสีแบบเดียวเลย อันตรายได้เนี่ยมันกินมดใบมะนาวเนี่ย โอ้บ่งก็เล่นนะเนี่ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ อืม พวกเฉพาะจะว่าเหียดหมด เออ มันกินมด หัวเชื้อไข่เอาใดมาเอาอย่างทุกคน ก็บ่เป็นหัวดอกใบมันทุกคนเลย มันเหียดมาละ <laughs> อื มาล้างคักๆนะ นี่ ผึกสิบอ ผักนางเลิศนี่พวก ใบบางใหญ่บางใหญ่ถือว่าแกงแบบบ้านๆแท้ๆนะทุกคนนะแบบนี้ <laughs> บ่แม่นสูตรในเมืองเนาะสูตรบ้านนอกเฮาทุกคน ถือว่าสูตรโบราณแต่เก่าแต่เดิม ตัวนี้เลยผักเทียมนะทุกคน ผักเทียมก็ทับกันง่ายๆอยู่แล้วทุกคนนะ แนวคนง่าย หาหยัดเข้าไปจบ ทับอีกผมอยากให้มันหอมคักหัวหนึงอีกนะ อืม อืม เอาสากกระเบือใส่โดน อ้าวจบบ่เนี่ยเอาตามันพด แต่ทุกคนเลยบ้านนอกบ้านนาเฮา คือถือว่าเฮ็ดกินอยากว่าประจำแล้วทุกคนเลยแบบนี้นะ ถือว่าสะอาดกะ สะอาดกะซ้ำนี่แล้วทำเห็นนี่แหละทุกคนก็ชื่อว่าสะอาดกับ <coughs> ผู้ละคนบ่สะอาดกว่านี้เพิ่นสิว่าให้เพิ่น <laughs> ก็บ่เป็นหยังทุกคน แต่ว่าเฮาก็ซ้ำนี่แหละว่าซะ ถือว่าชีวิตติดๆทุกคนเอ้ยนี่ ถือว่าอ่อมหอย ถือว่าแกงหอยแบบพื้นบ้าน แล้วก็มาฮอดขั้นตอนตำข้าวเบื่อนะทุกคน ก็ใส่พริก ไปพริกกับพริกหาวนะ นี่พริกหาว อืม ก็ถือพริกนี่ก็ใส่ตำผู้มักเนาะผู้มักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้มักธรรมดาก็ใส่ธรรมดาว่าซะ แต่ควันมาเฮาก็ทิ่มในนี่เลยได้ จะหน่อยเฮาก็สิปัดอีกทีนึง เพราะว่าเฮือนยกสูงมันปัดง่ายทุกคน เผ็ดหลายก็บ่แซ่บทุกคนนะ ถือเฮือนก็ยังหกเลยได้ทุกคน ถือว่าใส่เวลาตำดดๆนะทุกคน เพื่อมักพริกยังให้มันแหลกยังให้มันละเอียด มันก็จะแข็งกว่า กว่าผักผักนางเลิศนะนะ ผักนางเลิศเขาชิมาใช้ตำลังได้ก็ผสมกันเขาตำพริกแล้วแล้วเขาก็มาตำ ข้าว อันนี้ต่ออีกข้าวเบื่อก็คือข้าวนี่แหละข้าวสารที่เขาไปไปมาทุกคน ไปมาให้มันปุ๊บหน่อยนึงแล้วก็เขาก็มาตำมาใช่ อ่ะพ่อสั่นไปเชมนึงพ่อแล้วก็มาเอาผักนางเลิศใส่ด้วยนะ หมักลายก็ใส่ลายนะทุกคนนี่ นี่พอ เฮาเนี่ยมักลายทุกคนนะ อืม เอามักลายๆเบ็ดชีแล้วแล้วนะ หอมหอมผักนางเลิศนะอืม เอามาในย่องมาเนี่ยทุกคนนะ ก็ถือว่าใส่เวลาโดดๆนะทุกคนจนมันแหลก จนมันแหลกละเอียดทุกคน เราก็ตำจนมันได้ อืม ถือว่าพดนะทุกคน หอยเฮานี่สุกแล้วนะ เอา ถือว่าซาก อืมเอาใช้เลย อืม เราสิได้ทำการใส่เลยได้ปะเนี่ยทุกคนนะ อืม เอาน้ำมาเติมเด้ทุกคน อืม นะพอ อืม ถือว่าเคินเขาเบื่อเนาะแล้วก็ผสมกับพริก แล้วก็ผสมกับผักนักเลิศทุกคนเลย ฮะว่าสิเป็นตะกินบ่หรือบ่ อ่า อ่าทุกคนเลย อืม คัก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  ฮอตบ่เนี่ย เอ๊ะออกมา หรือว่าน้ำจากลายโพดบ่
เนาะ
บ่ลายบ่ มันโพดแรกๆนะ
มันยังบ่พอเลย
มาเด้อคักแล้วทุกคนได้ไปเลย เอาถ้ามันพดแล้วก็พวกเขาที่เรา ต่ำใช่มันสีในขึ้นก็เป็นสีแล้วๆนะ อ่ะพอดีกับแม่เฮือนเนาะจีจีมักพริกนะทุกคนพริกก็พริกดิบๆแบบนี้แหละเนี่ย ก็ถือพริกนี่คือจะไม่กินกับตัวนี้นะหน่อไม้ต้มเนี่ยนะทุกคน นี่ ถือว่าหน่อบงนะ ก็ถือว่าเข้ากันแล้วละได้แกงหอยเขาก็พดละ ถือว่าบรรยากาศตอนเช้าก็ถือว่า วุ่นๆแบบเดียวทุกคนถือว่าแต่ละมื้อเนี่ย เอ๊ะพดละ อืม เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วได้ทุกคน กะหอมกระเทียมแล้วหอมผักนางเลิศหอมใบหัวชีไข่ทุกคนเลย นี่ คือถือว่าออมแบบบ้านๆทุกคนเลย ถือว่าแบบนี้แหละถือว่าออมแบบบ้านนอกบ้านนาเอา อืม อืม โอ้หมากหอยมีแตัวหน่วยใหญ่ๆอืมคักคักคัก เอาเชฟมาก่อนทุกคน เชฟนี่ต้องเชฟเบื้องน้ำมันก่อนนะ
ยางเป็นนัว
อืมเอาเกลือเอาพริกหน่วยใช่ไหม คือเขามาเติมมาตอนนี้เลยทุกคน
อ่าบวงมาบง
ฝึกสิเราได้ปะเนี่ยทุกคนประมาณเจ้าอะไร
อ่าฮะ
อืม แล้วก็เกลืออีก เกลือหน่อยนึง อืม นี่เกลือนะก็ชัดเลย อืม อืมพอดีนะทุกคนมาเลยคักแล้วนะ อืม อืม เอามาเนี่ย พร้อมเสิร์ฟได้มาเนี่ย บ่บัง <coughs> จะเอาหน่วยใหญ่ๆทุกคนนะ โอ้ หน่วยป้า โอ้ หอนทุกคนนะ อืม หอนคักหอนแน่ อืม อืม คักดีทุกคนนะเบาเบาเบา นี่ โอ้ ขีดมันก็สะอาดนะทุกคน หัวมักใหญ่อืม อืม คักคัก ไม่จะทา ตำพริกตำยังกันแล้วแล้วก็ตักแล้วมันอืม อืมเอา อย่าคกในทุกคนเอ้ยเฮือนปืนเฮือนไปก็อย่าชูว่ากัน อืม ละ <coughs> เอ๊ ตัก แต่บ้านเขาอยู่หรือเป็นชนเผ่าได้ทุกคนนะเป็นบ้านชนเผ่า ชนเผ่าบรูหรือลาวเทิงทุกคนนะมันสิเว้าภาษาชนเผ่าทั้งหมดไปแล้ว ถือว่าควบเอา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบ้านนะก็มีอยู่เว้าลาวก็ส่วนน้อย ถือว่าบ้านเฮาในห่างไกลจากตัวเมืองนี่ก็ประมาณสิบสองกิโลพอได้ทุกคน ออกไปนอกนี่ก็หกแล้วก็จากทางดำไปหาเมืองก็หกนะ รวมแล้วก็ประมาณสิบสอง สิบสองกิโล หรือว่าสิบสองลักว่าซั่น อืม
พอแล้ว
อืม อ่ะโอ้ เอามาทำนี่ มีหน่อไม้เคียงคางกระโดดทุกคนเลย อันนั้นก็แจ่วมังพริกก็ตำผ่าผ่าได้ก็เป็นแบบนี้ กับโบแม่นผ่าผ่าคือว่าตำดิบเลยเนาะ อืม อ่ะมาได้ไม่แต่ทาแจวแล้วก่อนแล้วก็กินทุกคนถือว่ามาแล้วนะเดี๋ยวหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ เอาลงมึงบัดนี้เอาลงมึง เอ็ดบัดนี้กิน อืมหอยโจบหอยบักใหญ่บักใหญ่ อืม อืมข้าวหอนคนเอ้ย อืม แจ่วพริกแจ่วพริกดิบ ผม ซ่อนหอยหอยโจบเห็นป่ะ อืม หอดมีแต่แนวหอดทุกคนนะ มีแต่แนวหอด โอ้ หัวบักไง อืมโอ้ อืม อืม หน่อไม้ต้มมันนะ อืมหน่อบองได้ทุกคนนะ อืม อืม อืมแจ่วพริก อืม อืม อืม
ฮัลโหล
อืม <coughs> อ่ะทุกคนขอตัวกินข้าวก่อนบ่เดี๋ยว ตัวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ทุกคนฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ขอกว่าสบายดีเอาบ๊ายบาย